ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ก็วันนี้นะคะเราจะมาทดลองจูนสีรูปนะคะ ด้วย 3 แอปดังนะ ซึ่งทางเรานะคะได้ไปเจอจาก Twitter แล้วก็ Instagram นะคะ ที่เป็นสูตรแบบที่เขาแต่งมาแล้วเนอะทำออกมาแล้วจะแบบเหมือนเขาไหมสีจะตรงหรือเปล่าก็เดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ ทุกคนซึ่งแอปแรกนะคะ ก็จะเป็นแอปชื่อ Foodie นะคะ มาแต่งในโทนที่แบบเป็นชมพูชมพูส้มๆนิดนึงนะ ก็เดี๋ยวเราจะไปลองแต่งกันเลยดีกว่าเนอะก็เดี๋ยวเลือกมาหนึ่งรูปนะคะ นี่ก็จะเลือกเป็นรูปแบบนี้ ก็จะมีความแบบชมพูชมพูแดงๆนิดนึงเห็นไหมข้างหลัง แต่ว่าเสื้อเราก็จะแบบตัดด้วยสีเข้มๆนิดนึงอะกด edit นี่นะตรงนี้ มันก็จะมีฟิลเตอร์ต่างๆ มากมายเลยนะทุกคน คือแบบเยอะมาก มีหลายโทนสีมากๆ เราจะเลือกไปที่ SW2 นั่นเองนะคะ เป็นอย่างนี้นะคะ แล้วก็จะให้เลือกว่าแบบว่า เอ้ย เราอยากได้ชมพูประมาณไหน แต่ว่าเราจะแบบอยู่ในค่าที่กลางๆนะ แบบพอรูปสวย ก็จะประมาณ 50 นะคะ ประมาณนี้ ก็กำลังได้ภาพที่แบบว่า เฮ้ยกำลังมีความเกาหลีแบบละมุนละมุนอะแล้วก็จะมีแบบว่าให้ปรับเพิ่มต่างๆ มากมายนะคะ ก็จะเป็นแบบเพิ่มความสว่าง contrast บ้าง แต่จริงๆ เพื่อนๆ สามารถแบบไปปรับใช้ของตัวเองได้นะอ่ะเดี๋ยวเราจะมาลองแต่งภาพที่สว่างให้ดูนะคะ เป็นแสงที่สว่างขึ้นมานิดนึงนะคะ แบบว่าไม่ได้โอเวอร์มาก แต่ว่าเป็นแสงที่แบบว่าสว่างกว่ารูปเมื่อกี้นิดนึง ใช้สีเดิมเลยนะ เป็น SW2 นั่นเองนะคะ เฮ้ย สวยนะ ดูเกาหลีมากเลยอะ before นะทุกคนเป็นอย่างนี้ after เฮ้ย ฉันเป็นคนใหม่ เออ มันไม่โอเวอร์เลยอะแล้วเราก็จะมาแต่งอีกสักรูปหนึ่งนะคะ ก็มีรูปนี้นะ มันจะติดเขียว เราอยากรู้ว่า เอ้ย ถ้ามันติดเขียวอย่างเงี้ย มันจะสามารถทำให้รูปเราแบบคุมโทนชมพูได้หรือเปล่าเนาะ มันก็ทำได้นะ เออ มันละมุนจนแบบว่าไม่ได้เห็นสีของความเป็นความธรรมชาติอะไรเงี้ย อาจจะต้องแบบปรับลดลงมานิดนึง ถ้าใครชอบก็อาจจะแบบว่าเฮ้ยมันได้นะ มันไม่ได้แตกต่างมากอะไรเงี้ย รูปแรกจะมีความแบบว่าแสงไม่ได้โอเวอร์มาก แต่ว่าพื้นหลังแบบมีความคุมโทน สีชมพูแดงๆอยู่แล้ว ก็แบบอาจจะแต่งแล้วเหมาะมาก รูปที่ 2 ก็คือสว่าง ก็จะแบบทำให้สีของเราอะดูละมุนอะฮะ แต่ว่าถ้าเป็นรูปที่ 3 ติดเขียวจนเกินไปอะไรเงี้ย รูปมันดูแบบไม่มีความเป็นธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยโอ้แต่ว่าถ้าสองรูปแรกก็คือเลิศเลยก็คือดี ถามว่าผ่านไหมก็ว่าผ่านนะสำหรับการคุมโทน กดแค่แบบฟิลเตอร์หนึ่งอะก็คือได้เลย นวลๆฟุ้งๆ มันไม่ได้มีขั้นตอนอะไรที่เยอะ มันกำลังโอเคนะคะสำหรับแอปนี้ แอป VSCO นี่นะคะเหมาะสำหรับคนที่แบบว่าเฮ้ยชอบคุมโทน สายเกาสายคาเฟ่อะไรเงี้ยก็คือได้หมดเลย ก็เดี๋ยววันนี้จะมาแต่งในโทนแบบ dark ๆนิดนึงฟ้าๆนิดนึงเนาะก็เดี๋ยวไปดูกัน ทุกคนตอนนี้นะคะเราก็เลือกรูปนะคะ ข้างหลังก็คือต้องมีแบบความฟ้านิดนึงเราก็จะเลือกแบบโทนที่เราแบบไปทะเลนะคะอ่ะแล้วก็เราก็เลือกตามเขาเลยนะคะ ก็คือจะเป็นสี HB2 นั่นเองนะ เราก็กดไปที่ HB2 อ่ะ เลื่อน HB2 ประมาณ 4.0 ประมาณนี้เนาะ เข้มขึ้นมาแล้วนิดนึงอ่ะ ขั้นตอนต่อไปก็เป็น exposure นะคะ ตัวนี้เขาจะเป็น-1อ่ะ เราก็กดลงมา-1นะจ๊ะ เพิ่ม contrast นะคะ เป็นบวก1ต่อไปนะคะ เข้าไปที่โทนนะคะ แล้วก็กดเพิ่มไฮไลท์นะคะ บวก8โห บวก8เลยนะทุกคน ต่อไปนะคะ เข้าเป็น white balance นะคะ ตึกเข้าไปแล้วก็จะเจอคำว่า tint นะคะ ก็จะเป็นบวก3 เพิ่มเป็นบวก3นะทุกคน นี่ บวก3 ต่อไปนะคะ เราจะเข้าไปที่ fade นะ บวก3นะคะสำหรับตัว fade ตัวนี้นะ อันสุดท้ายนะคะจะเป็น highlight tint จะเป็นสีแนวแบบอ่ะฟ้าๆเพราะว่าวันนี้เรามาทำโทนฟ้า dark dark นะอ่ะแล้วก็ปรับไปที่บวก8นะคะ มีความมืดมนนิดนึง เอ๊ะไปทะเลจริงหรือเปล่า แต่ว่าท้องฟ้าก็คือได้อยู่นะ ใน VSCO นะคะเขาก็มีแบบ Copy โทนที่แบบเราแต่งไว้แล้วนะ ไปใส่อีกภาพหนึ่งได้เลย ก็แบบง่ายมากแล้วไม่ต้องมานั่งแต่งอะก็อย่างแรกนะคะ ขวามือล่างมันจะมีคำว่า more เนาะก็กดคลิกเข้าไปนะคะ แล้วก็จะมีคำว่า copy edit นะคะ แล้วก็กดเข้าไปเลยจ้า หลังจากนั้นนะคะ แล้วก็ก๊อปไปวางรูปที่เราอยากวางเลยอะ กดเข้าไปที่รูปแล้วก็กดคำว่า more แล้วก็กดคำว่า paste edit นะ เหมือนเดิมเลยทุกคนมันก็เป็นสีให้เลยอะ สีก็จะเป็นแบบนี้ แบบเราอยากคล้ายเขาแต่ว่าแบบเฮ้ยเราต้องมีการปรับเป็นของตัวเราเองด้วยตกแต่งเพิ่มเติมได้อีกนะ อยากให้รูปสวยกว่านี้ก็คือแก้ได้ มีให้เลือกหลายโทนมากๆ จริงๆ ทุกคนไม่จำเป็นต้องแบบว่าเฮ้ยสูตรนี้มันจะเข้ากับเราไหม สีเยอะปรับง่าย ก็แอปนี้แต่งได้แบบว้าวมาก เพราะว่าขั้นตอนมันแบบว้าวจริงๆ แต่ว่าถ้าใครทำเป็นแล้วอ่ะมันจะ Amazing มาก มันแต่งรูปเก็บรายละเอียดรูปได้ดีมาก ก็เดี๋ยวเราจะมาเริ่มรูปแรกกันเลยนะคะ โทนสีที่เราจะมาทำวันนี้นะคะ ของแอป Lightroom ก็จะเป็นโทนนี้ โทนแบบส้มๆ มีความละมุนเกาหลี รูปแรกนะคะ ที่ก้อยเลือกมาจะเป็นแนวๆแบบโทนคาเฟ่ มีความส้มน้ำตาล อย่างแรกนะคะ เข้าไปที่ Light เข้าไปที่ exposure นะคะ แล้วก็กดบวก 0.35 นะคะ มันก็จะมีแบบความสว่างขึ้นมานะ อ่ะ contrast -42 ภาพมันดูละมุนขึ้นนะทุกคน แล้วก็ไปที่ highlight -97 นะคะ หลังจากนั้นนะคะ เข้าไปที่ shadow บวก 18 แล้วก็ white -32 นะคะ หลังจากนั้นเป็น black บวก 17 ในส่วนของ light นะคะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ แล้วก็ไปในส่วนของ color เนาะ แล้วก็เข้าไปที่ color นี่เลย อ่ะ ก็จะกดไปที่ temp บวก 5 นะคะ tint บวก 6 นะคะ คืออันข้างล่าง tint นะคะ ก็จะเป็นบวก 30 Saturation นะคะอันนี้ก็คือเป็นการปรับสีนั่นเองนะ ให้ภาพสีมันสดใสขึ้น แต่ว่าอันนี้เราจะลดลงนะคะ นิดนึงเป็น-7ตรงในส่วนของ Color นะคะ ก็เสร็จแล้วไป Color Mix บ้างดีกว่าเนอะตรงในส่วนของ Red นะคะ ก็ปรับค่า Hue นะคะ เป็นที่บวก 19 นะคะ Hue นะคะ อยู่ที่-70ยังไม่ใกล้ความจริงเลยค่ะทุกคนเหลืออีกครึ่งหนึ่งนะคะ สีสุดท้ายแล้วค่ะทุกคนเหนื่อยมากเลย เป็น Hue นะคะ-33 แล้วก็ saturation -12 ค่ะ แล้วก็ luminance นะคะอยู่ที่บวก17ในส่วนของขั้นตอน color mix นะคะ คือเสร็จเรียบร้อย ต่อไปจะเป็นขั้นตอนของ effect ค่ะ เข้าไปที่ effect นะคะ แล้วก็เข้าไปที่ clarity นะคะ เป็นบวก17 นะคะ เท่านี้เลยในส่วนของ effect แล้วก็ต่อไปนะคะ เป็นส่วนของ detail นะ sharpening นะคะ เป็นบวก11เนาะ กดเลื่อนลงไปนะคะ จะเจอคำว่า noise เพิ่มเป็นบวก13 ต่อไปนะคะ จะเป็น color noise ที่บวก13 เฮ้ยทุกคนเสร็จแล้ว สีค่อนข้างแบบตรงกับเขาเลย ก็คือตอนแรกภาพจะแบบว่าไม่สีโอเวอร์เลย มันทำให้แต่งโทนสีเนี่ยแล้วออกมาแบบพอดี แอปเนี้ยเราไม่ต้องแต่งซ้ำนะ เช่นแบบว่าเฮ้ยเราอยากได้โทนสีเนี้ยอีกอะเราต้องมานั่งแต่งซ้ำๆหรอแบบตั้งแต่ขั้นตอนแรกจริงๆอะไม่นะ เพราะว่ามันสามารถ copy แล้วก็ paste วางได้ คลิกไปที่มุมขวาบนนะคะของรูปเนาะก็จะเป็นจุด3จุดอย่างนี้ นี่นะคะ แล้วเราก็คลิกเข้าไปที่ copy paste นะคะ แล้วก็จะเป็นแบบนี้นะทุกคนก็ไม่ต้องทำอะไรเลยเนาะก็กดติ๊กถูกค่ะ copy ให้เรียบร้อยแล้วนะ แล้วก็ไปหารูปที่เราอะต้องการได้เลยอะก็จะเป็นรูปนี้ อันนี้มันไม่ได้เชิงว่ามืดมาก แต่ว่า contrast จะจัดหน่อย เราก็อยากรู้ว่ามันจะละมุนได้ไหมอะ เราก็เพสวาง เฮ้ยทุกคน <laughs> สีเดิมมาดีละ ก็ว่าโทนแบบอย่างเงี้ยเหมาะกับแสงที่แบบว่ากลางวันกลางคืนก็ว่าไม่ค่อยเหมาะอ่ะเราจะมาลองแต่งอีกรูปหนึ่งนะทุกคนอ่ะนี่นะคะจะมีความแบบว่าเฮ้ยมันอยู่เกาหลีเลยแกแต่จริงๆเปล่านะจ๊ะเพราะว่าถ่ายในคาเฟ่ในไทยนี่เองนะจะมา copy แล้วก็ paste เหมือนเดิมนะคะอ่ะก็จะมีแบบความละมุนนีขึ้นมามาก ถ้าแบบว่ามันมีความสีในโทนเดียวกันที่เราจะแต่งอ่ะมันค่อนข้างแต่งง่ายมากเห็นไหมโทนเนี้ยเหมาะสำหรับกลางวัน แล้วก็เป็นแนวแบบคาเฟ่บ้าง หรือว่าต้องมีแสงแล้วก็ต้องไม่มีสิ่งของหรือว่าอะไรที่มันเยอะเกินไปจนทำให้ภาพรกนั่นเองนะคะทำตามได้เลยคือเลิศมาก จริงๆอ่ะทั้ง 3 แอปมันก็มีโทนสีที่แตกต่างกันไป แล้วก็แต่ละแอปมันมีความแบบว่าพิเศษของแต่ละแอปอยู่แล้ว และแอปที่ก้อยชอบนะคะก็คือ Lightroom แล้วก็ VSCO เนี่ยก็คือเป็นคนหนึ่งที่แบบว่าไม่อยากเข้าแอป Lightroom เลยเพราะว่าทำไม่เป็นมันดูแบบโปรไปหมดอะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วว่าถ้าเราได้มาลองแต่งเองแล้วแบบเฮ้ยมันสนุกแล้วมันก็แบบสามารถทำได้หลายสีอยากให้ฟ้าเข้มก็คือทำได้เลยหรือว่าอยากได้ฟ้าอ่อนก็คือทำได้เลยโดยที่ตัวเราอ่ะจะไม่เปลี่ยนสีใดๆอันนี้ก็คือ Amazing มากส่วนแอป VSCO มีหลากหลายแบบโทนมากๆปรับง่ายมากด้วยส่วนแอป Foodie ก็ว่าแอปเนี้ยเหมาะกับแบบการเซลฟี่ซึ่งก็เป็นคนที่ไม่ค่อยเซลฟี่นะ Foodie ก็คือถ้าใครชอบแบบมีความเกาๆติดชมพูอะไรเงี้ยแอปนี้ก็เหมาะเหมือนกันเพราะว่ามันง่ายมากเลือกฟิลเตอร์ตึ้งแล้วมันก็คือได้เลยแค่ปรับนิดๆหน่อยๆก็คือไม่ยุ่งยากก็คิดว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะที่แบบว่าแต่งรูปไม่ค่อยเก่งก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ก้อยด้วยนะคะแล้วก็ตอนนี้นะคะมีช่องทางติดตามมากมายเลยนะคะก็จะมีทั้ง YouTube Twitter แล้วก็ Instagram นะคะก็อย่าลืมไปติดตามกันด้วยนะก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะบ๊ายบาย
ติดตามคอนเทนต์ lifestyle และเทรนด์ beauty ใหม่ ๆ ได้ที่ Channel CHNY บอกเลยนะคะ เรื่องความสวยความงาม เราไม่มีห่วง เราไม่มีกั๊ก ปล่อยให้ทุกคนแบบจัดเต็ม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้พวกเราด้วยนะคะ บ๊ายบาย